CaptainCards สวัสดีครับพี่นุ๊กครับผม
สวัสดีครับพี่ปินครับ
ครับผมและนี่ก็คือการมาอย่างต่อเนื่องของ Pokemon Trading Card Game ชุดใหม่ครับผมคลื่นพิโรธ
ใช่ครับ คลื่นพิโรธ
ครับผมมากับธีมเทราสอย่างต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่องที่ผมชอบชอบความชื่อไทย
ใช่
เพราะว่าชื่อชื่อญี่ปุ่นเขามาในชื่อ Raging Surf
ใช่ครับเซิร์ฟคลื่นอ่า
คลื่นก็คือตรงตัวเลยครับ
Raging Surf คลื่นพิโรธ
คลื่นพิโรธครับ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> ครับผม
ชุดนี้ตัวจุดเด่นตัวตัวขายของเขาคือเจ้ากาเบียส
ครับผม
อี เอ็กซ์
ครับ
ที่เป็นเทราสเทลธาตุน้ำ
ครับผม อ่า
อ่าใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเก่งยังไง
ครับผม
แล้วพี่นุกว่าชุดนี้มันน่าสนใจไหมในในมุมมองพี่นุก
ในมุมพี่นุ๊กมีนอกจากกาเบียแล้วมีตัวน่าสนใจอีกหลายตัวเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นซาบโกที่เป็นโปเกมอนของยุคนี้เลยโปเกมอนของทวีปคาวเดียเลยครับผมรวมถึงการ์ดเทรนเนอร์ใช้งานอีกบางใบ
ครับ อ่า อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่น่าสนใจมากๆเลย
ใช่ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละใบมันเก่งขนาดไหนโอเคครับเริ่มที่ใบแรกเลยครับพี่นุกกาเบียส
ครับผม
อี เอ็กซ์ ครับ
ครับผมกราเบียส อี เอ็กซ์ ครับผมเป็นโปเกมอนร่างสองแต่เราไม่แคร์อยู่แล้วครับผมเพราะเรามีลูกอมประหลาด
ใช่ครับอ่า
ครับผมมากับ เอช พี สามร้อยยี่สิบ โปเกมอนธาตุน้ำครับผม
ครับ
ท่าโจมตีครับผม Highlander หนึ่งร้อยหกสิบ damage ครับผมเลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานต่อสู้ได้สูงสุดสามใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราติดที่โปเกมอนบน
ครับ
bench ฝ่ายเราตามชอบ
เก่งมาก
อืม ใช่ก็คือเป็นการอ่าเราต้องหลังจากที่เราทิ้งพลังงานลองไปกองทิ้งได้แล้วเนี่ยเราสามารถมีตัวโจมตีตัวที่สอง
ใช่ครับ ครับ
ขึ้นได้ง่ายๆด้วยการโจมตีถึงหนึ่งร้อยหกสิบ damage
ใช่ครับ
นะครับผม
ซึ่งมันใช้แค่หนึ่งพลังงาน
ใช
มันมันเก่งมากหนึ่งพลังงานได้ร้อยหกสิบ
่
damage เนี่ยผมว่า
ใช่
มันแรงมากถ้าถ้านับจริงๆแล้วแล้วก็ดันไปติดพลังงานให้ตัวหลังได้อีก
ใช่ครับ ครับ ใช่
อ่าทีนี้กลายเป็นว่าตีด้วยหนึ่งพลังงานด้วยตัวหน้าตัวหลังเราพร้อมโจมตี
ถูกต้องครับผมคุณไม่ต้องเลือกแล้วครับฝั่งตรงข้ามต้องเลือกว่าจะเอาสองไพรจากกาเบียสหรือว่าจะต้องไปโจมตีตัวหลังที่กำลังจะโจมตีได้อย่างรุนแรงแทน
ใช่ครับ ใช่ครับท่าที่สองครับ
ครับผม ครับผม Sonic Drive ครับผมสองพลังงานใสทิ้งพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้สองลูกที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดครับผมหลังจากนั้นทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบให้กับโปเกมอนฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัว
โอ้มีท่ายิงด้วย
โปเกมอนเป็น bench จะไม่นำจุดอ่อนและความต้านทานมาคิด
ใช่ครับก็คือสามารถยิงร้อยยี่สิบได้
ใช่ครับผมถ้าคือถ้ายืนด้วยกาเบียสตัวเดียวก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมโจมตีเข้าไปก่อนแล้วก็ถ้าเกิดตัวนั้นหนีก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบตามไปที่
ใช่ครับ
bench อ่าเป็นสองร้อยแปดสิบ
ใช่ครับ
damage
ใช่ครับซึ่งมันเก่งตรงที่ว่าเขาเป็นธาตุน้ำอะธาตุน้ำเรามีน้องไข่ครับ <laughs> เราเรา
ใช่ หาได้
ร่างแรกเป็นตัวอะไรไม่รู้แหละแต่เราสามารถใช้น้องไข่
ใช่
search เจ้ากาเบียสมาได้เลยเพราะเขาเป็นโปเกมอนน้ำใช่ครับและเขาหนีฟรีด้วยครับ
ครับผม ใช่ครับผมบวกกับลูกอมอืม ใช่ครับผม
โอ้โห
หนี
นี่
หนีฟรีนี่แบบ advantage มากครับผม
ใช่ครับ อ่าจุดอ่อนก็อาจจะเป็นไฟฟ้าซึ่งในยุคนี้เนี่ยไฟฟ้าต้องยอมรับเลยว่าเก่งมาก
อืม ใช่ครับ
อาจจะเป็นข้อด้อยแล้วกัน
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นพลังใช้พลังงานต่อสู้ครับนั่นหมายความว่าตัวรองเขาเป็นหมัดนะครับ
ครับ ถูกต้องครับผมเขาใช้พลังงานหมัดใส่โปเกมอนด้านหลังได้หมดเลยครับ
ใช่ครับแล้วกลายว่าไฟฟ้าก็ต้องมากลัวตัวรองเราเหมือนกันอ่า
ใช่ครับผมก็คือน็อกกาเบียสก็เดินโดนต่อยสวนแน่นอน
ใช่ครับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากสำหรับเจ้ากาเบียส
อืม ครับ
อี เอ็กซ์ นั่นเองครับ
ครับผมถัดมาครับผมพี่ปิ้นโปเกมอนที่เล่นกับกาเบียสครับผมกราดอน
อ่า ถัดมา ครับ ก็คือกราดอนนะเป็นโปเกมอนพื้นฐานที่มีพลังชีวิตหนึ่งร้อย สามสิบ มีท่าโจมตีท่าอะไรครับ พลังท่วมท้น
อืม
หนึ่งพลังงานใสครับ เลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานต่อสู้ หนึ่งใบจากบนมือฝ่ายเราติดที่โปเกมอนฝ่ายเรา หรือแล้วก็ท่าที่สองครับสองพลังงานต่อสู้
ครับ
หนึ่งพลังงานใส Magma Purge
ครับผม
หกสิบ damage คูณอ่ะทิ้งการ์ดพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเรานะครับ ก็คือใบไหนก็ได้
ครับ ครับ
สูงสุด สี่ ใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด damage จะคูณ หกสิบ
ใช่แล้วครับผม ซึ่งท่านี้ครับผม เอ่อ ตัวพลังงานที่ใช้ เอ่อ ที่จำเป็นในการใช้คือหมัด หมัดใส แปลว่าต้องอยู่กับตัวเขาสามเม็ดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
สามลูกอยู่แล้ว แล้วก็ไปดึงออกจากตัวอื่นได้อีกใบหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผม ก็เป็นสองร้อยสี่สิบ damage
ก็คือ สองร้อยสี่สิบ damage ได้ สองร้อยสี่สิบ damage เนี่ย V พื้นฐานหรือ อี เอ็กซ์ พื้นฐานเนี่ยน่าจะหมดสภาพเกือบทุกตัวแล้ว
แทบทุกตัวเลยครับ มีจะมีไม่กี่ตัวครับที่เป็น
ใช่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับนั่นหมายความว่าถ้าเราใช้กาเบียสโจมตีไปก่อน
อืม
เจ้าตัวนี้จะพร้อมโจมตีได้เลย
ใช่
ด้วย สาม พลังงาน
ครับ แล้วน็อก V และ อี เอ็กซ์ พื้นฐาน หมดสภาพทั้งหมดเลย
ใช่ครับ อย่างที่เราบอกว่าไฟฟ้าคุณชนะกาเบียสเราก็จริงแต่คุณจะมาโดนหนึ่งไพ่เราตีตายนะครับ
นะครับ ใช่ครับ หนึ่งไพ่นี้ถอดสองลูกเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ถอดแค่สองลูกนะครับ แปลว่าถ้าเกิดคุณไม่น็อกตัวกราดอน
ใช่ครับ
อาจจะโดนซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยอืม
ใช่ครับนั่นหมายความว่า ผมมองว่ายังไงก็เก่ง คู่นี้เก่งแน่นอนใช่ครับ
ใช่ ต้องบอกว่าเป็นมิติที่เพิ่มขึ้นของการใช้ Terastal นะครับ ที่โปเกมอนเป็นธาตุหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่พลังงานที่ติดเป็นอีกธาตุหนึ่งทำให้ธาตุโจมตีเป็นอีกธาตุหนึ่งด้วย
ใช่ครับ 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 อันนี้คือเล่าให้ฟัง ผมลองเล่นมาแล้วล่ะ กาเบียส
อ่า
เพื่อนเล่นกับเพื่อนเล่นลิซาดอน เพื่อนเอาเอนเต้ขึ้นมายืน
อ่า
ผมเสียบหนึ่งจี้ตี
อ่า
เพื่อนก็วางร้อยหกสิบผมเฮ้ย ผมเป็นน้ำ
มันเป็นน้ำหมดสภาพไป
<laughs> มันตาย มันตาย
อ่า ครับผม หลังจากที่กาเบียนน็อกไปก็คือ
<laughs> เนี่ยครับ
combo ของเขาลูคาริโอ
ใช่ครับ
ครับผม มีท่าโจมตีกระสุนขึ้นพลัง
ใช่ ก็คือ
เรียบร้อยครับผม สามร้อยหกสิบ damage สามร้อยเจ็ดสิบ damage นู่นน่ะ
ใช่ครับ
ตูม
นี่คือต้องเรียกว่าเป็นข้อควรระวังแล้วกันว่าเทราเซลเนี่ยมันเปลี่ยนธาตุนะ
ครับ
เราอย่าเผลอลืมกัน
ใช่
เราอย่าติดภาพจำ
ใช่ ใช่ อ่า ความเก่งของ Terastal ครับผมหนีฟรีลงไปที่ bench ไม่โดน damage ตามท้ายครับ เพราะว่าเรามีกฎ
ใช่
Terastal อยู่ ไม่โดน damage จากฝ่ายตรงข้าม
ใช่ครับทางหิมะปิดไม่ได้ด้วย เพราะเป็นกฎของการ์ดเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ เก่งฝุดๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ โอเคครับ ใบถัดไปครับพี่นุ๊ก
ครับผมยูกิมาเนโกะครับผมโปเกมอนร่างหนึ่ง อี เอ็กซ์ ครับผม เอชพีสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ธาตุพืช
ครับ
นะครับผมมากับความสามารถกระจกบุปผาวารีจันทรา
คือโคตรผมชอบชื่อท่ามาก
หนังจีนสุดๆครับผมก็เหมาะกับตัว
ชื่อท่าเขาหนังจีนสุด
character ของน้องดีครับผมความสามารถของท่านี้ก็คือเมื่อโปเกมอนนี้ครับอยู่บนตำแหน่งต่อสู้และหมดสภาพครับผมเราสามารถทอยเหรียญถ้าออกหัวฝ่ายตรงข้ามจะได้หยิบการ์ดรางวัลน้อยลงหนึ่งใบ
ๆใช่ครับ ครับ อ่า ก็คือเขา
กลายเป็นว่าจะมีจะได้ take prize เดียวเหมือนโปเกมอนทั่วๆไปทั้งทั้งที่เป็นอี
ครับ
เอ็กซ์ ที่ เอช พี เยอะ
ใช่ครับโอเคครับ
อืม ครับผมมากับท่าโจมตีครับผมสองพลังงานน้ำครับผม
ครับ
Frost Bullet หนึ่งร้อยสี่สิบ damage ครับผมโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวก็จะได้รับยี่สิบ damage ด้วย
อ่า ก็คือ ร้อยสี่สิบ หน้า ยี่สิบ หลัง
ใช่แล้ว
ถ้าโจมตีอาจจะดูไม่รุนแรง แต่ว่าความสามารถเขาถือว่าป่วนนะ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราเป็นผู้เล่นดวงดี ทอยออกหัวรัวๆเนี่ยกลายเป็นว่าเรามีโปเกมอนเลือด สองร้อยห้าสิบ
ใช่ที่
ที่เป็นเป็นไพ่เดียวใช่ครับ
ภายเดียวครับผมรวมถึงการตีหนึ่งร้อยสี่สิบจากล่างหนึ่งครับผมมันก็คือวิวัฒนาการแล้วมาตีได้เรื่อยๆใช่แล้วครับผม
ใช่ ใช้แค่สองพลังงานเอง ใช่ครับ อันนี้ก็คือน่าสนใจครับ มาที่ตัวถัดไปครับ
ใช่แล้วครับ
คูป้า อี เอ็กซ์ ครับ
ครับผม
เป็นโปเกมอนพื้นฐานพลังชีวิต
อืม
สองร้อยยี่สิบ ธาตุต่อสู้เทรัสเซล
ครับ
ก็คือธาตุเดิมคูป้าเขาจะเป็นธาตุมืด อ่ามาที่ธาตุโจมตีครับ
ครับ
สองพลังงานมืดครับ Energy Crush ครับ
ครับ
ห้าสิบ คูณนะครับ damage จะเท่ากับจำนวนพลังงานที่ติดอยู่ บนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามทุกตัวเลย
อ่า
ก็คือถ้าเขาพลังงานเยอะก็จะโจมตีแรง
ใช่ครับ
อีกท่าหนึ่งครับก็คือหมัดจอมโจรนะสามพลังงานมืดเลยครับสองร้อย
อ่าฮะ
damage
ครับ
turn ถัดไปก็เลยเราจะใช้ท่าหมัดจอมโจรไม่ได้
ครับ
โอเคครับตัวนี้ถ้าถามผมผมว่าใช้งานแอบใช้งานยากด้วยความที่ว่าเขาเป็นต่อสู้แต่พลังงานเขาเป็นมืดเจ้า Dark Patch มันติดให้ไม่ได้
ใช่ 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 ครับ ใช่แล้วครับอืม
ใช่ก็เลยอาจจะรู้สึกว่าตัวนี้อาจจะใช้งานยากนิดนึง
ใช่ครับ
เรายังเรายังหาวิธีเล่นเขายากอยู่
อ่าครับผมแต่ว่าด้วยการเป็นสองพลังงานนะครับผมอาจจะประยุกต์ใช้ได้กับเป็นเป็นเหมือนไพ่ตายสำหรับ
นะครับ
deck ธาตุมืด
อ่าใช่ครับ
อ่าที่ไปเอาอยู่ดีเอาเป็นธาตุหมัดมาชนะบางธาตุได้นะครับ
ใช่ครับก็ตัวนี้เราอาจจะต้องรอดูในอนาคตเผื่อมีของเสริมมาอาจจะเก่งขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับมาที่ตัวถัดไปครับพี่นุ๊ก
ครับผม Sharp Go อี เอ็กซ์ ครับผมโปเกมอนร่างหนึ่ง เอช พี สองร้อยหกสิบธาตุเหล็กครับผม
ครับ
เป็นโปเกมอนของภูมิภาคพาวเดียเลย
ใช่ครับ
นะครับผมมากับความสามารถเหรียญโบนัสครับผมใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราจั่วการ์ดหนึ่งใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราถ้าโปเกมอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้จั่วได้อีกเพิ่มอีกหนึ่งใบ
เป็นโจทย์สองใบ
ใช่แล้วครับผม
เก่งมาก
ใช่แล้วครับผมก็คืออยู่ดีๆได้จั่วการ์ดหนึ่งใบอ่ะการ์ดไอทอนเพราะว่านึกภาพครับเราเข้า
ใช่ครับ
turn เราเราจนจั่วการ์ดได้แค่ใบเดียวนะครับ
ใช่ครับ
นี่กดความสามารถจั่วได้หนึ่งใบเลยนะฮะ
ใช่ครับลองลองคิดว่าบอร์ดเราเป็นชาร์ปโกสามตัว
อืม ใช่
นั่นหมายความว่าเราจั่วได้สี่ใบไง
ครับเป็นขั้นต่ำ
ตัวตำแหน่งต่อสู้สองใบตัวที่ bench สองตัวตัวละใบ
ครับ ใช่ครับผมถ้าเกิดเราสลับสลับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้พี่เป็นตัวแรกอยู่ตำแหน่งต่อสู้จั่วสอง
อ่ะ
แล้วเรามีของสับเปลี่ยนเอาตัวหลังขึ้นไปจั่วอีกสองนะครับ
ใช่ ตัวหลังก็ได้จั่วสองเหมือนกันใช่ครับ
ใช่ครับผมมันก็เลยกลายเป็นว่าโปเกมอนตัวนี้จั่วได้เยอะมากๆ
ใช่ครับ
ครับผมมากับท่าโจมตีที่ no limit เลยครับผมโปรยทองห้าสิบคูณครับผมทิ้งพลังงานพื้นฐานจากบนมือฝ่ายเราตามชอบครับผมที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด
ใช่ครับ
damage จะเท่ากับจำนวนการ์ดนั้นคูณใบละห้าสิบ
ก็คือ
ว้าว
ในอดีตเคยมีตัวที่ท่าโจมตีประมาณนี้แล้วเขาเป็น meta game เลยเก่งมาก
อ่าครับผม ใช่แล้วครับผม
ทีนี้ในพอมาในยุคปัจจุบันเราเนี่ยครับ
อืม
ผมว่าท่านี้มันมันเล่นง่ายมาก
ใช่ครับ
เพราะเราอยู่ในยุคที่เรามีกู้คืนพลังงานแบบพิเศษ
ใช่
มาพร้อมกับกู้คืนพลังงานปกติ
ใช่
มันเก็บพลังงานได้เยอะมากครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีไอ้จดหมายให้กำลังใจที่เพิ่งออกไปชุดลิซาดอนน่ะ
ครับผม อ่าครับผมถ้าโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเอ่อถ้า turn ก่อนโปเกมอนฝ่ายเราหมดสภาพครับผมเราจะสามารถใช้ได้หยิบพลังงานพื้นฐานสามใบจากสำรับการ์ดขึ้นมือได้เลย
ไปเรา ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ลองคิดง่ายๆว่า item จดหมายใบเดียวเราได้ร้อยห้าสิบ damage แล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วตัวเขามีจั่วอีกโหผมบอกเลยว่าตัวนี้
ใช่ครับกู้คืนอีกใบหนึ่งนะครับ
ใช่
อีกอีกสองร้อยได้ไหม
ใช่ครับ
สบายสบายเลย
ผมบอกเลยว่าตัวนี้เก่งมากๆเก่งแน่นอนแล้วนะจะต้องเห็นในทัวร์นาเมนต์แน่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เพราะว่าเขามีทั้งจั่วโจมตีแรง
ใช่
น่าสนใจมากครับสำหรับตัวนี้ครับ
ใช่แล้วครับ
มาที่ตัวถัดไปครับคาปูโคเคโค อี เอ็กซ์
อ่ะฮะ
โปเกมอนพื้นฐาน พื้นฐานอีกแล้ว
ใช่แล้ว
เรามีเจ้ามิไรดอนอย่าลืมนะครับ <laughs> พลังชีวิต
<laughs>
สองร้อยสิบ ครับ มีท่าโจมตีท่าแรกครับ หนึ่ง พลังงานไฟฟ้า หนึ่ง พลังงานใสครับ Revenge Shock
ครับ อืม
สามสิบ damage บวกนะครับ
ว้าว
ใน turn ก่อนของฝ่ายตรงข้ามครับ ถ้าเกิดโปเกมอนฝ่ายเราหมดสภาพด้วย damage ของท่าต่อสู้นะครับ
อืม
ก็คือการโจมตีนี้จะแรงขึ้นอีก เก้าสิบ และฝ่ายตรงข้ามติดชา
อื
ซึ่งเก่งมาก
ม ร้อยยี่สิบ ติดชาครับผมสภาวะชาใน
ใช่ครับ
turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามครับผมจะไม่สามารถหนีสั่งโจมตีได้
ใช่
หนีหรือสั่งโจมตีได้อ่า
ใช่ครับ ซึ่งมันเก่งมาก ด้วยความที่ว่าใน deck ปัจจุบันนะครับ หลายๆ deck ใช้สับเปลี่ยนน้อยถ้าไม่ใช่
ใช่แล้ว
Lost
ใช่แล้ว
อ่าถ้า Lost Engine เขาใส่เต็มอยู่แล้ว แต่ deck ทั่วๆไปเนี่ยสับเปลี่ยนน้อยมากครับ
ถูกต้อง
การโดนชาหนึ่ง turn เนี่ย แล้วแก้ไม่ได้เนี่ย มันเหมือนเราไม่ได้เล่นหนึ่ง
อืม
turn เลย
ใช่ครับ
อีกฝ่ายได้เล่นอีก turn เนี่ยเขาเลือกตัวขึ้นมาสู้ได้เลยครับ
ใช่ครับเหมือนได้ extra การโจมตีไปอีกหนึ่งครั้งเลยอืม
ใช่ครับ ท่าโจมตีที่สองครับ สองพลังงานไฟฟ้า หนึ่งพลังงานใส กระแสไฟแรงจัด ชอบชื่อท่าอย่างนี้ครับ
อืม
ร้อยแปดสิบ damage ทิ้งพลังงานหนึ่งลูก จริงๆตัวเนี้ยครับ ใช้แค่ท่าแรกผมว่าก็เก่งมากแหละ
ใช่
การได้ ร้อยยี่สิบ เป็นเคาน์เตอร์
ครับ
ติดชาเหมือนเราได้เล่นอีก turn หนึ่ง
ถูกต้องครับ
แล้วเขาเป็นพื้นฐานครับ มิไรดอนเก่งมากครับ
<laughs> ครับผม
<laughs>
เอาครับผมก็ยังไม่หมดกับโปเกมอน อี เอ็กซ์ พื้นฐานครับผม
ใช่ครับตัวถัดไปครับ
โอโตชิโดริ อี เอ็กซ์ ครับผม โปเกมอนพื้นฐานธาตุ
ครับ
normal เอช พี สองร้อย ครับผม มากับท่าโจมตีท่าแรกครับผม First Carry ท่าต่อสู้นี้จะใช้ได้แม้เป็น turn แรกสุดของผู้เล่นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับผม เลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐานได้สูงสุด สาม ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราวางบน bench แล้วสับสำรับการ์ดแหมตั้งบอร์ดเฉย
เป็นตัวตั้งบอร์ดคนเริ่มก่อนที่ผมมองว่า advantage มาก
เก่งมากๆครับผม
ได้ bench สามตัว
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็โจมตีครับผม สาม พลังงานสาย Shadow Wind หนึ่งร้อยสามสิบ Damage ครับผม หากต้องการนำโปเกมอนนี้และการ์ดทั้งหมดที่ติดอยู่กลับขึ้นมือ
ก็คือเขาหนีได้
ถูกต้อง
ใช่ คือข้อเสียเขาเป็นสองไพ่แหละ การที่เอาสองไพ่ลงมาบนสนามเนี่ย
ใช่
มันอาจจะเป็นเป้าในการตีได้
ครับ ใช่แล้วครับ
แต่ว่าถ้ามองในมุมว่าเราเริ่มก่อนเนี่ยครับเราเอาเขาไปโจมตีท่าแรกได้เนี่ย
ครับ
เราได้ bench สามตัว ซึ่งนั่นคือสุดยอดการตั้งบอร์ดละ ถ้าถามพี่ปินนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเธอถัดมาเราเอาเขามาโจมตีได้เนี่ย เขาเขาอาจจะหนีได้
ถูกต้อง
อ่ามองในมุมว่าสมมติว่าในยุคที่เราไม่มีการ์ด search เก่งๆ อย่างมา Battle วี พี
ครับ
deck ที่ deck ที่อาจจะตั้งบอร์ดเก่งๆ อย่างเป้าเจี้ยนอะไรเงี้ย
ครับ
อาจจะรู้สึกแย่ลง แต่การได้เจ้าโอโตชิโดริมาโจมตี
ใช่
แล้ว turn หน้าเซเกฟยัดจี้ตีร้อยสามสิบหนีขึ้นไปเลย
อืม อืม
กลายเป็นว่าเริ่มก่อนได้ตั้งบอร์ด แล้วก็ตัวเขาก็หนีกลับไปได้
ใช่ ครับผม ในทางกลับกัน
ใช่ครับ
deck ที่มี Double Turbo Energy ครับพี่ปิ๊น ถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอ
ใช่ครับ
deck Lost เราถูกโจมตีเข้ามา ร้อยสิบ ทีนี้เนี่ยเราใช้ Shadow Wind ครับ turn สอง เราติดพลังงานใสหนึ่งท่าหนึ่งทีตั้งโปเกมอน
ใช่ครับ
ติด Double Turbo Energy หนึ่งใบตีร้อยสิบอู้หมดสภาพแล้วก็โดดกลับขึ้นมือ
ใช่ครับ ได้ไพ่ด้วยได้หนีด้วย
เก่งสุด
ได้ตั้งบอร์ดด้วย
ใช่ ใช่
ผมมองเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีอนาคตมาก
ใช่ครับ
น่าสนใจสุดๆ เราอาจจะได้เห็นเขาถูกนำมาใช้ในอนาคต
ครับ ใช่แล้วครับ
ต้องรอดูกันนะครับ
ครับผม
อ่า มาที่โปเกมอนตัวเล็กแล้วครับตัวแรกครับ
ครับผม
ออกตัน
อ่ะฮะ
อ่า เราอาจจะติดภาพเขาจากการเป็นจู่โจมต่อเนื่องอ่านี่เป็นตัวธรรมดาครับร่างหนึ่ง
ใช่แล้ว ครับผม
เอช พี หนึ่งร้อยสิบ ที่เราเลือกมาเนี่ย เพราะเขามีความสามารถที่น่าสนใจครับ
ครับ
ความสามารถปุ่มดูดขอจั่ว
อ่ะฮะ
บอกว่าใน turn ฝ่ายเราครับ ถ้าการ์ดใบนี้วิวัฒนาการลงมา ใช้ได้หนึ่งครั้งครับ จั่วสามเลย
โอ้
ง่ายๆ ก็คือโวมาจั่วสามนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ
อ่า กับท่าโจมตีครับ หนึ่งพลังงานน้ำ หนึ่งพลังงานใส กระสุนพ่นควัน หกสิบ damage
ครับ
turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามโปเกมอนที่โดนท่าต่อสู้เนี่ยครับ จะต้องทอยเหรียญหนึ่งครั้งถ้าเขาจะโจมตีถ้าทอยออกก้อยโจมตีแล้วล้มเหลว
อื ม
แต่จริงๆผมมันป่วนอยู่
โอ้ป่วน
แต่ผมว่าท่าโจมตีอาจจะใช้ยากจริงๆความสามารถเขาเนี่ยน่าสนใจ
ครับ ครับ ครับผม
วิวัฒนาการลงมาจั่วสามอันนี้คือผมว่าน่าสนใจเลย
อืม อ่าครับผมเอามาช่วยตั้งบอร์ดได้
ใช่ครับ มาที่
ครับผม
ตัวถัดไปครับพี่นุ๊กนี่สุดยอดการ์ด
ครับผมถัดมาสุดยอดการ์ดครับผมจิราชิครับผมโปเกมอนพื้นฐานในพีเจ็ดสิบธาตุเหล็กครับผมความสามารถครับม่านดาวจรัสแสงตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่ครับโปเกมอนบน
ครับ
bench ฝ่ายเราทุกตัวจะไม่ถูกตัววางนับ damage ครับผมด้วยเอฟเฟกต์จากท่าต่อสู้ของโปเกมอนพื้นฐานฝ่ายตรงข้าม
ก็คือตัวเคาน์เตอร์
อืม อย่า ยามิรามิ
ยามิรามิโดยสมบูรณ์แบบ
เลยครับผมคือคือโจมตีมาไม่สามารถวางได้
ใช่ครับ
ในทางกลับกันครับผมพวกโปเกมอนที่เอ่อมีความสามารถในการวางตัวหน้า damage อย่างติงลู่ครับผมโจมตีตัวหน้ามาเอฟเฟกต์จากท่าโจมตีบอกว่าวางสองตัวน้ำ damage ใส่ตัวหลัง ถ้าจิราชิไม่มีเม็ดน้ำ damage วางอยู่เขาก็จะไม่ถูกวางต่อไป
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
หรืออาจจะเป็นเจ้าเคสเลีย
อ่าฮะ
ที่อยู่ใน deck ของเชอร์ไนเอ็ก
ใช่แล้ว
ที่แข็งแกร่งมากถ้านับจริงๆนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
การมีเท่าจิราชิเนี่ยเขาเขาเขาจะวาง damage ใส่ตัวโปเกมอนบน bench ไม่ได้
ใช่ครับผมก็คือจะทำให้ deck เชอร์ไนไม่สามารถที่จะย้าย heal ได้ก็คือไม่สามารถ heal board ของตัวเองเพื่อที่จะทำ damage ฝ่ายตรงข้ามได้มันจะได้แค่ heal อย่างเดียวทำ damage ไม่ได้
ใช่
ครับผม
หรืออีกตัวหนึ่งที่เป็นหนึ่งใน meta game เชเลมเขาชื่ออะไรนะชาเลม
ครับ เชเรม
ไอโยคะลูปอะ
ใช่ใช่ใช่
น่ะที่เราจะโดน extra turn จากท่านั้น
ครับ ครับเชเรมวี
เราเราก็จะไม่โดนละ
เฮ้ยโยคันหลุมไม่ได
ใช่ครั้บ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่เรียกได้ว่าสะเทือน meta เหมือนกัน
ครับผม bye bye deck เอส
เพราะ ว่า
เอส
<laughs> เพราะว่า deck Lost Zone ด้วยที่เล่นด้วยยามิรามิ
ครับ
late game เนี่ย
ครับ
การโดนเจ้าจิราชิเนี่ย
อืม
เรียกได้ว่าเหมือนปิดเหมือนโดนปิดตายท่าปิดของ deck ไปเลย
ใช่ครับผม
ใช่ครับ ก็เลยบอกว่าเป็นตัวที่เรียกได้ว่าสุดยอด
ใช่ครับเป็นเป็น deck ที่เป็นโปเกมอน support ที่เข้ามาเสริมเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญพอๆกับมานาฟี่เลย
ใช่ครับทำให้หลาย ๆ deck นี้เก่งขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ลดความกลัวเจ้ายามิรามิไปได้เลยครับนะตัวถัดมาครับ
ถูกต้องครับใช่แล้วครับ ครับผม
กิวการ์ดอ่าตัวนี้ที่เราเลือกมาเพราะว่าเราเห็น <laughs> เราเห็นมาในทัวร์นาเมนต์นั่นเองนะครับ
อืม ครับ ครับ
เป็นโปเกมอนร่างสองครับ เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
ครับมีความสามารถโล่ลึกลับ
อ่ะฮะ
บอกว่าโปเกมอนนี้จะไม่ได้รับ
อืม
damage ของท่าต่อสู้จากโปเกมอน อี เอ็กซ์ วี ฝ่ายตรงข้ามอ่าซึ่งความสามารถนี้คุณคุ้นๆก็คือจะมีเจ้ามิมิคิว
อืม ใช่
ที่เคยมีไปแล้วเพียงแต่ว่ามิมิคิวอ่ะท่าโจมตีเขาไม่เก่งครับ
ครับ ครับผม
ตัวนี้มีท่าโจมตีครับหนึ่งพลังงานเหล็กหนึ่งพลังงานใสตีแรง
ครับ อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ damage damage ท่าต่อสู้นี้จะไม่นำเอฟเฟกต์ของที่มีผลอยู่กับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามมาคิดก็คือ
ก็คือตีทะลุทุกอย่าง
ตีทะลุทุกอย่าง
ครับ
ความเก่งเขาคือเขาตีหนึ่งร้อยยี่สิบ damage ไม่โดน damage กลับ
ใช่ครับแล้วก็เขาตีโลคอนวีสตาร์หมดสภาพเลยครับ
<laughs> ใช่ครับ
เขาเป็นโปเกมอนเหล็กครับผมทีนี้เนี่ยโลคอนวีสตาร์ถูกจับมาเป็นตัวเลือกในการ counter meta
ใช่ครับ
ครับผมเพราะว่าโปเกมอนส่วนใหญ่นะตอนนี้มีความสามารถกันทั้งหมด
มีความสามารถใช่ครับ
ถ้าโจมตีของโลคอนก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบถ้าโจมตีโจมตีเข้าไปจะไม่นำเอฟเฟกที่อยู่บนตัวฝั่งตรงข้ามมาคำนวณ
ใช่
และ turn ถัดไปของเขาเนี่ยจะไม่รับ damage จากโปเกมอนที่มีความสามารถ
ใช่ครับ
ทีนี้ครับผมกิลการ์ดก็เลยตีกลับเลยครับร้ ร้อยยี่สิบ damage และโลคอนเป็นธาตุน้ำแข็ง
เหล็ก
<laughs> แพ้เหล็ก
ใช่ครับ
ครับผมก็คือโดนคูณสองครับ
อ่า
เอช พี ที่น้อยของโลคอนคือสองร้อยสี่สิบ
ใช่ครับใช่
ครับผมก็คือโดนสวนหมดสภาพเลย
ใช่ครับทีนี้เจ้าตัวนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าไอเทมสวมใส่ชิ้นใหม่อ่าก็คือใบนี้เลยครับพี่นุก
อืม ครับ ครับ ครับผมผ้าคลุมหรูหราครับผมบอกว่า เอช พี สูงสุดของโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้อยู่ยกเว้นโปเกมอนที่มีกฎครับจะถูกบวกขึ้นหนึ่งร้อยเมื่อโปเกมอนนี้ได้รับท่าเออได้รับ damage ของท่าต่อสู้จากโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามและหมดสภาพครับผมการ์ดรางวัลที่หยิบจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใบ
ก็คือเราไปติดตัวเล็ก
ครับ
ให้ตายแล้วเสียสองไพ่
ใช่
แต่ลองนึกภาพว่ากิวการ์ดเลือดร้อยห้าสิบ
ครับ
บวกหนึ่งร้อยครับเป็นสอง
เป็นสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบไม่โดน
แล้ว
damage วี อี เอ็กซ์
ใช่
มันสุดยอดมาก
ครับผมแล้วคือก็คืออูอุกโจมตีสองครั้ง
ใช่สองครั้งยังไม่ตายเลยครับ
เนี่ย ใช่ครับเออเออใช่ครับสองร้อยสี่สิบ
ใช่ครับ
สองร้อยยี่สิบยังไม่ตายเลย
สองร้อยยี่สิบยังไม่ตายเลยครับ
โอ้
คือบอกว่า deck นี้ตัวนี้ต้องบอกเจ้าตัวนี้น่าสนใจมาก
ครับ
ใช่ครับการได้การมีกิวการ์ดกับผ้าคลุมหรูหราเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง
อืม
deck ตัวเล็กที่หลายๆคนที่ชอบธาตุเหล็กเนี่ย
ใช่
เจ้าตัวนี้น่าเล่นเล่นได้เลยใบถัดไปครับไอเทมติดโปเกมอนครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
Machine ท่าต่อสู้ Energy Turbo อ่านี่ก็คือเป็น
ครับ อ่าฮะ
ที เอ็ม Machine ที่เราเคยเล่นกันในเกม
อ่าอ่าครับ
อ่าเขามาเป็นไอเทมแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้อยู่ครับความสามารถจะสามารถใช้ท่าต่อสู้ที่เขียนอยู่บนการ์ดใบนี้ได้
โอเค
อ่าแล้วก็จำเป็นต้องใช้พลังงานด้วยนะตามที่เขาระบุ
ครับผม
แล้วก็การ์ดนี้ที่ติดโปเกมอนอยู่ครับจะโดนทิ้งตอนจบ turn
โอเค
ก็คือติดและใช้ได้ turn เดียวนั่นเอง
อ่าโอเคครับ
เจ้าไอเทมชิ้นนี้ครับท่าโจมตีบอกว่า Energy Turbo หนึ่งพลังงานใสครับบอกว่าเลือกการ์ดพลังงานสูงสุดสองใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราติดที่โปเกมอนฝ่ายเราตามชอบ
ครับผมติดโปเกมอนบน bench ตามชอบ
อ่าผมไม่ตามชอบอ่า
นะครับมันก็จะกลายเป็นว่าถ้าเราเริ่มหลังนะครับผมแล้วก็ไม่มีท่าตีอะไรที่นั่นท่านี้ครับกลายเป็นท่าที่ติดพลังงานให้ตัวหน้าแล้วก็โจมตีเพื่อที่จะได้สองพลังงานมาติดให้โปเกมอนตัวหลังฟรีๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับอ่ะอย่างนี้ละเจ้าฮูป้าตัวนั้นอาจจะอาจจะเล่นได้ก็ได้
ดูดิ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็บวกกับการที่ถ้าเกิดฮูป้าตัวนั้นมาพร้อมกับเปปเปอร์ครับผมก็อาจจะเล่นง่าย
ใช่ครับ ใช่ด้วยความที่มันเป็นไอเทมติดโปเกมอนมันติดใครก็ได้
ใช่ครับ
เพราะมันไปเพิ่มท่าโจมตีให้โปเกมอนตัวนั้นนั่นเอง
ถูกต้องครับ
ใช่ครับก็เลยแปลว่าใบนี้ก็ดูน่าสนใจครับ
ใช่ครับ
โอเคครับใบถัดไปครับพี่นุ๊ก
ครับ ครับถัดมาครับผม machine ท่าต่อสู้ครับซุ่มโจมตีจากความมืดครับผมโปเกมอนที่ติดการนี้อยู่จะได้ท่าโจมตีที่อยู่บนการนี้ครับผมพลังงานที่จำเป็นต่อท่าต่อสู้ก็ยังต้องใช้อยู่
ครับ ครับ
เมื่อจบ turn จะถูกการทิ้งการนี้ลงกองทิ้งเช่นเดียวกัน
ครับ
ครับผมท่าโจมตีครับผมสามพลังงานใสซุ่มโจมตีจากความมืดโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวที่มีตัวนับ damage วางอยู่จะได้รับ damage หนึ่งร้อย
อ่าก็คือตีซ้ำตัวเจ็บ
ใช่แล้ว
หนึ่งร้อย damage
ใช่แล้วครับ
ใบนี้ผมเห็นเขาคนเขาพูดคุยกัน
ครับ
ใช้กับเจ้าอูอูได้
อ่าก็คือกลายเป็นว่าแทนที่เราโจมตีไปหนึ่งร้อยสิบ
และอูอูจะตีฟรี
damage แล้วฝั่งตรงข้ามไม่หมดสภาพลงไปที่ bench แล้วก็แค่ติดอันนี้ให้กับอูอูเพราะว่าอูอูมีความสามารถตัดเตรียมจาก
ใช่ครับ
Lost Zone ครับผมเมื่อมี
ใช่ครับ
Lost Zone เกินสี่ใบ ท่าโจมตีของโปเกมอนนี้จะไม่ต้องใช้เอ่อพลังงาน
ใช่ครับทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคนอาจจะสงสัยว่า
อืม
เอ๊ะ แต่นี่มันเป็น item นะ คือต้องอธิบายก่อนว่า item นี้พอมันไปติดแล้วมันให้ท่าโจมตี
ใช่
พอมันให้ท่าโจมตีนั่นหมายความว่าอู้เนี่ยจะมีท่าโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งบรรทัดอยู่ในเทค
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งความสามารถของตัดเตรียมจาก Lost Zone เนี่ยมันส่งผลกับท่าโจมตีทั้งหมดของอูอูอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเอาใบนี้ไปติดอูอูมีสี่ลอสโจมตีฟรี
อืม
อืม
อืมโจมตีร้อยซ้ำฟรี
ใช่ น่าสนใจไหมครับท่านี้
อ่าน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยฮะ
ใช่ครับ มาที่ support ละ
ครับผม
support ใบแรกครับอาโอกิต้องบอกว่านี่คือตัวละครที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดของภาคนี้
อ่า เป็นตัวละครที่พี่นุ๊กชอบที่สุดเลยนะ
ใช่พี่ปิงก็ชอบที่สุดเหมือนกัน
ครับผม
เขาเป็น
ครับผม
พนักงานเงินเดือน
ใช่แล้วครับครับ เราจะเจอเขาครั้งแรกในฐานะยิม normal
ใช่ครับ
ครับผมในฐานะพนักงานเงินเดือน salary man อยู่ในร้านอาหาร
ใช่ครับใช่ครับโอเคครับ
อืม
ความสามารถครับ ทอยเหรียญหนึ่งครั้ง ถ้าออกหัวเลือกโปเกมอนสูงสุดสองใบ
ครับ
ถ้าออกก้อยเลือกโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบ จากสำรับฝ่ายเราเอาให้ฝ่ายตรงข้ามดู และเอาขึ้นมือ
ครับผม
ก็คือเป็นการ support ใบ search ที่
ที่
ต้องเสี่ยงดวงหน่อย
ใช่
แต่ไม่เสียเปล่า อย่างน้อยคือได้ชัวร์
ใช่ครับ ได้โปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบชัวร์ๆ
ใช่ ถ้าออกก้อย
ครับผม ใช่
ถ้าออกหัวเราจะเปลี่ยนเป็นได้โปเกมอนสองตัวเลย
สองตัวอะไรก็ได้นี่โหดมากเลยครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้กำหนด condition
ใช่ครับ
ครับผมก็คือสามารถผู้เล่นเริ่มต้นสามารถเอาไปเล่นตั้งบอร์ดได้เลยอ่ะอืม
ใช่ครับ เป็นใบที่น่าสนใจเลยใบนี้
ใช่แล้วครับ
ใช่ มาที่ใบถัดมาครับพี่นุ๊ก
ครับถัดมาครับผม ชิกิมิครับผม ทอยเหรียญหนึ่งครั้ง ถ้าออกหัวเลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวสลับกับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ครับ ถ้าออกก้อยสลับโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายเรากับโปเกมอนบน bench ก็แปลว่าถ้าเกิดออกหัว
ก็คือ เป็นบอส
เป็นบอส ออกก้อยเป็นสลับ
เป็นสลับ <laughs> ใช่ครับ
แอบป่วนอยู่ครับผม
แอบปวนอยู่ใช่ครับ
ถ้าเราอยากได้บอส <laughs> แล้วออกก้อย มันก็จะงงๆหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเรามีโปเกมอนเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ใช่
โปเกมอนพื้นฐานที่หนีฟรีอยู่
ใช่
อ่า โปเกมอนที่มีค่าหนีเป็นศูนย์อยู่ อาจจะไม่มีผลอะไร
ใช่
เป็นผลบวก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ล้วนๆอืม
แต่ว่าด้วยความที่ในปัจจุบันเรามีคำสั่งบอสอยู่แล้ว ใบนี้อะไรอาจจะถูกลดความสำคัญลงหน่อย
ใช่ครับ
อาจจะไม่ได้ใช้ขนาดนั้นแต่น้องน่ารักครับ
ใช่ครับผมใช่ครับผม ใช่ครับ น้องน่ารักครับ
<laughs> โอเคครับ ใบถัดมาครับชิลลี่
ครับ ครับ
เป็น support ครับ อ่ะ น้องเป็นผู้หญิงนะครับ
ครับผม
<laughs> ความสามารถครับดูการ์ดสี่ใบสำหรับการ์ดฝ่ายเราครับเลือกการ์ดสองใบจากในนั้นขึ้นมือ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็ที่เหลือกลับเข้ากอง
อ่าฮะ
ก็คือคล้ายๆอาโคมา
อ่าฮะ
อาโคมาเขาบอกว่าดูห้าหยิบสามไปล้อสอง
ครับ ครับ
อันนี้คือดูสี่หยิบสองอีกสองเข้า
ครับ
deck ก็คือสำหรับคนที่ไม่อยากเสียของใน
ครับ
deck เลย แต่อยากได้ใบจั่วที่มันจั่วขึ้นมาแล้วได้เลือกคล้ายๆอาโคมา
อ่าครับผม
ใบนี้ก็เป็นใบที่น่าสนใจ
แล้วกับการ์ดโปเกมอนที่เรามีการสลับการ์ดตลอดเวลาอยู่แล้ว การลงใต้กองสบายมากครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะยังไงเดี๋ยว deck เราก็สับอยู่ดี
ใช่ครับผม
อ่าก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่ชื่นชอบอยากได้การ์ดจั่ว
ใช่
ที่ไม่ต้องลอสออกไป
ใช่ครับผม ถัดมาครับผม พี่สาวร่มกันแดด support ครับผม นำการ์ดบนมือฝ่ายเราทั้งหมดใส่กลับเข้าไปในสำรับการ์ดและสลับครับผม หลังจากนั้นจั่วการ์ดสี่ใบจากสำรับการ์ด ถ้าใช้ใน turn แรกสุดของผู้เล่นฝ่ายเริ่มหลังจะจั่วเป็นแปดใบ
อา
อ่า
ก็คือเริ่มหลัง turn แรก
ใช่
ใช้ใบนี้จะได้เก็บหมดจบแปด
ใช่ครับ
จั่วเยอะมากครับ
ใช่ครับจั่วเยอะมาก
แต่ว่า condition เขาก็ยากพอสมควร
ใช่ครับ เพราะว่าต้องมีมาอยู่ในมือแรกครับผมไม่งั้นก็จะเป็นแค่จัดฝั่งเรา
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ดูดีนะ
ใช่ครับ
ถ้าเราสามารถอยากจั่วเยอะๆ เราก็สามารถใช้ New Land search ขึ้นมาได้เลยอยู่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับผม แล้วก็แทนที่จะเป็นงานวิจัยครับผม ก็กลายเป็นว่าเราได้จั่วทั้งแปดใบ
ใช่ครับ
เพราะ
ใช่
ตอนนี้ถ้าเกิดใช้สลับการ์ดเข้ากองและจั่วขึ้นมาใหม่อ่ะ นอกจากจัดผู้ตัดสินก็จะมี
นั่น นันจโม
นันจโมที่จั่วได้แค่หกใบใช่
ที่จั่วหก ใช่อันนี้คือจั่วได้แปดก็เยอะขึ้นเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับผม แล้วก็นันจโมช่วงต้นเกมทำให้ฝ่ายตรงข้ามมือเยอะขึ้นด้วยนะ
ใช่ครับถ้าเขาเขามือน้อยเราก็เหมือนไปช่วยเติมมือเขาเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มาที่ใบสุดท้ายครับ Medical Energy
ครับผม ครับ
อ่าการ์ดนี้ตราบใดที่ติดอยู่กับโปเกมอนครับ จะนับเป็นพลังงานใสหนึ่งลูก
ครับ
อ่าเมื่อนำการ์ดนี้จากบนมือมาติดให้โปเกมอนครับ จะฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบ
อ่าฮิวสามสิบ
ก็คือติดที่ฮิวสามสิบ
ใช่ครับแต่ต้องติดจากมือเท่านั้นนะติดด้วยความสามารถอื่นๆไม่นับ
อ่า ใช่แล้ว ใช่ครับมันก็ว่าอาจจะใช้งานยากนิดนึงเพราะว่าเขาต้องติดจากมือ
นะครับ ครับ
ซึ่ง
ครับ
deck ที่ใช้พลังงานใสเยอะๆ ก็จะมีเจ้าลูเกีย ซึ่งอาร์เคโอมันเป็นการเอาจากสำรับการ์ดออกมา
ใช่ครับ
ก็เลยจะไม่ได้ความสามารถนั่นเองครับ
แต่ว่าอาจจะใช้ได้นะครับผม เพราะว่าพลังงานส่วนใหญ่ก็อยู่บนมืออยู่แล้ว
จริงครับจริง อันนี้เรื่องจริงครับ เรื่องจริงเลย
<laughs>
พลังงานส่วนมากอยู่บนมือตลอด
ครับผม และนี่ก็เป็นการ์ดที่น่าสนใจจากชุดคลื่นพิโรสครับผมที่จะวางจำหน่ายในวันยี่วันที่
ใช่ครับ
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้แล้ว
ใช่ครับ
ครับผม ซึ่งครับผมสนามทาวลีก ในวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ก็สามารถใช้การ์ดชุดนี้ได้
ใช่ครับ เพราะว่า
นะครับผม
ตามที่เขาแจ้งมาก็คือเจ้าจริงๆ
ครับ
เจ้าคลื่นพิโรธเนี่ยมีอีเวนท์ที่เราเล่นที่เราเห็นคนเล่นกันมาสักพักแล้วก็คือ Seal Deck Battle
ครับ ครับผมวิตนี่
เพราะฉะนั้น
อี เอ็กซ์
ใช่การ์ดนี้ก็อาจจะโผล่มาให้คนเห็นเห็นกันบ้างแล้ว
ครับผม
แต่ใช้ในการแข่งไม่ได้
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ซึ่งในประกาศที่เขาประกาศมาเขาบอกว่าจะใช้ได้หลังวันวางจำหน่ายก็คือวันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด นั่นหมายความว่า
ใช่ครับ
Town League สนามสุดท้ายของสหพลการ์ดเกม
ครับ
แล้วก็มอดเรดอ่า
โมเดรต ครับผม
วันที่ ยี่สิบเก้า ใช้การ์ดจากคลื่นพิโรธได้แล้วนะครับ
ครับผม
เรียกได้ว่าปรับ meta กัน สองวันเลยล่ะ
ใช่ครับผมก็ลองดูครับผมสนามนี้ครับผมจะเป็นสนามแรกในการ
<laughs>
test meta และ meta นี้อาจจะยิงยาวไปถึง Regional League เลย เพราะฉะนั้นนะครับผมใครที่สนใจการ์ดชุดนี้นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้แล้วกับทาง
ใช่ครับ
Modern Trade ทั่วไปนะครับผมแล้วก็ร้านการ์ดอย่างเรากัปตันการ์ดก็มีวางจำหน่ายเช่นกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมเอาล่ะสำหรับวันนี้พี่นุ๊กกับพี่ปิ้นฝากไว้เท่านี้ครับผมใครสนใจอยากเริ่มเล่นการ์ดก็มาหาพวกเราได้นะครับผมกัปตันการ์ดยินดีต้อนรับทุกคนครับผม
ครับ ครับ
ครับผมวันนี้พี่นุ๊กกับพี่ปิ้นลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย หากอยากเริ่มเล่นการ์ดกับเรานะครับ มาหาพวกเราได้ที่กัปตันการ์ดเซียรังสิตชั้นสอง ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ หากอยากดูคลิปเก่าดูตรงนี้ได้เลย